ธิปติสหัมปติ ปะอัญชลีอัน ทิวรังอายาตคา สันติตสัตตา ปรตา ชาติกา เท เส สุธัมมัง อนุกัมปิมังปะชัง ขอกราบอาราธนาพระคุณเจ้าได้โปรดเมตตาแสดงธรรมเจ้าค่ะ
ข้าพระพุทธเจ้า ขอถวายความนอบน้อม นมัสการแด่พระรัตนตรัย ด้วยเสียงกล่าว ขอถวายความเคารพ และขอโอกาสแก่พระมหาเถระ พร้อมเพื่อนสหธรรมิกทุกๆรูป เพื่อประกาศธรรม ในครั้งนี้ และขอความเจริญความผาสุกและความมีปัญญา รู้ในเรื่องกรรมและผลของกรรมเป็นต้น จงเจริญรุ่งเรืองอยู่ในหัวใจของท่านญาติโยม สาธุชนคนดีทุกคนทุกท่าน ที่ได้มีโอกาสมา สั่งสมบุญกุศลร่วมกัน หรือที่เรียกว่ามาเตรียมเสบียงเดินทางในสังสารวัฏอันยาวนานร่วมกันในวันนี้ ก็ขอเชิญเจริญพรญาติโยมสาธุชนคนดีทุกคนทุกท่าน นั่งตามสบาย เมื่อท่านสาธุชนคนดีทั้งหลาย นั่งตามสบายแล้ว อาตมาก็จะได้หยิบยกน้อมนำเอาพระธรรมคำสั่งสอน ขององค์สมเด็จพระประทีปแก้ว สัมมาสัมพุทธเจ้า มาเปิดเผยมาชี้แจงมาแสดงให้ท่านสาธุชนคนดีทั้งหลายได้สดับรับฟังกัน เพื่อเป็นการประคับประคองฉลองศรัทธา ประดับสติปัญญาบารมี เพิ่มพูนบุญกุศลราศีของท่านสาธุชนคนดีทั้งหลาย ผู้ที่มาร่วมประชุมกันณสถานที่แห่งนี้ คือวัดพระดีคีรีวัน วันนี้อาตมาก็จะได้นำเอาเรื่องของหมองู ผู้เป็นมิจฉาทิฏฐิ รอดพ้นจากความตาย และได้ทรัพย์อันวิเศษ เพราะกล่าวคำว่านะโมพุทธายะ เรื่องราวจะเป็นไปอย่างไรนั้นก็ขอเชิญเจริญพรญาติโยมทุกท่าน ตั้งอกตั้งใจฟังพระสัทธรรมโดยความเคารพ ก็เพื่อที่จะได้รับประโยชน์จากการฟังธรรมนะเป็นอันมาก เรื่องก็มีแสดงเอาไว้ว่า ได้ยินมาว่าในภัทรกัปนี้ ก็คือเป็นกัปปัจจุบันนี้แหละโยม ซึ่งเป็นกัปเจริญที่สุดคือหมายความว่า ในกัปนี้มีพระพุทธเจ้าเสด็จอุบัติเกิดขึ้นมา5พระองค์ นะ5พระองค์มีอะไรบ้างก็มีกักุสันโธ โกนาคมโนกัสสปะ โคตมะและพระศรีอริยเมตไตร พระพุทธเจ้าของเรา องค์ปัจจุบันนี้เป็นพระองค์ที่4มีชื่อว่า โคตมะ แล้วก็ยังเหลืออีกพระองค์หนึ่งก็คือพระศรีอริยเมตไตรซึ่งเป็น พระพุทธเจ้าองค์ที่5ที่จะมาตรัสรู้ ต่อจากศาสนาของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าหมดไปแล้ว หลังจากที่ พระศรีอริยเมตไตรอุบัติเกิดขึ้นมาในโลกตรัสรู้แล้วศาสนาของพระองค์หมดไป โลกที่เราอยู่นี้ก็จะถูกทำลายไปอยู่ เมื่อโลกถูกทำลายแล้วเนี่ย ก็จะว่างจากศาสนาไป นับกับนับกันไม่ได้นะคุณโยม ก็จะไม่มีก็คือกว่าที่จะมีพระพุทธเจ้าอุบัติเกิดขึ้นมาอีกก็ยาก นะ ทีนี้ท่านได้แสดงเอาไว้ว่านับถอยหลังจากนี้ไปหนึ่งพุทธันดร ในครั้งนั้นพระพุทธเจ้าทรงพระนามว่ากัสสปะสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ที่สามทรงเสด็จอุบัติเกิดขึ้นมาในโลก เมื่อพระพุทธองค์ทรงเสด็จอุบัติเกิดขึ้นมาในโลกแล้วเนี่ย พระองค์ก็ทรงแสดงธรรมสั่งสอนสัตว์ผู้ที่ได้สั่งสมอบรมบารมีเอาไว้อย่างบริบูรณ์แล้ว เมื่อได้ฟังธรรมของพระองค์แล้วก็บรรลุมรรคผลเป็นจำนวนมาก หรือบางคนบางท่านยังไม่ได้บรรลุมรรคผลนิพพานอะไรเลย เมื่อได้ฟังธรรมแล้วก็เกิดความศรัทธา เลื่อมใสในพระพุทธศาสนาเชื่อมั่นในเรื่องกรรมและผลของกรรมตั้งมั่นอยู่ในคุณของพระรัตนตรัยรักษาศีลห้าศีลอุโบสถเป็นต้น ฉะนั้นชนทั้งหลายเมื่อ สิ้นชีวิตแล้วก็ไปบังเกิดในเทวโลกบ้างเกิดในมนุษย์โลกบ้างเป็นจำนวนมาก เพราะอาศัยความศรัทธาเลื่อมใสในพระศาสนานั่นแหละ ฉะนั้นท่านสาธุชนคนดีทั้งหลาย พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงพระนามว่ากัสสปะ พระองค์ทรงยังเทวโลกแล้วก็มนุษย์โลกให้ข้ามพ้นจากทะเลคือวัฏสงสารคือให้พ้นจากการตายของเกิดเป็นจำนวนมาก หลังจากที่พระองค์ยังพุทธกิจให้สำเร็จลงเรียบร้อยแล้วเนี่ย พระองค์ก็ทรงดับขันธ์เข้าสู่พระปรินิพพาน ในอันที่พระองค์ทรงบรรลุถึงเหมือนกับพระอาทิตย์อัสดงคตลง คือเมื่อพระผู้มีพระภาคเจ้าดับขันธ์เข้าสู่พระนิพพานแล้วโลกก็ถึงความมืดมิด และเพราะฉะนั้นมหาชนในชมพูทวีปนั้นน่ะ ก็ได้ประชุมปรึกษาหารือกันว่า เราควรที่จะสร้างพระเจดีย์ขึ้นมา คือหลังจากที่พระพุทธเจ้าดับขันธ์เข้าสู่พระนิพพานแล้วเนี่ย ประชาชนทั้งหลายก็มีความศรัทธาเลื่อมใสในพระศาสนาต้องการที่จะสร้างพระเจดีย์ขึ้นมาเพื่อที่จะนำกระดูกหรือที่เรียกว่าพระบรมสารีริกธาตุของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไปบรรจุเอาไว้ข้างใน ก็เพื่อที่จะได้เป็นตัวแทนของพระพุทธเจ้า บุคคลใดต้องการบุญก็ไปกราบไหว้บูชาพระเจดีย์เป็นต้น นะเพราะฉะนั้นเมื่อตกลงกันอย่างนี้แล้วก็สร้างพระเจดีย์สถูปสูงถึง1โยชน์1โยชน์ก็เท่ากับ16กิโลเมตรก็นับว่าเป็นเจดีย์ที่สูงมากนะ16กิโลเมตร ทำอิฐ ทองคำแผ่นหนึ่งมีราคา1โกฏ1โกฏก็เท่ากับ10ล้าน แล้วก็อิฐประดับด้วยรัตนะแต่ละแผ่นเนี่ยก็จะมีราคากึ่งโกฏคือ5ล้าน นะก็นับว่าเป็น ราคาที่มีจำนวนมากในยุคนั้นในสมัยนั้น เพื่อที่จะก่อภายนอกพระสถูป แล้วก็ละเลงดินเหนียวลงหอระดานเพื่ออุดรูในระหว่างช่องอิฐ นะเมื่อมหาชนทั้งหลาย สร้างพระเจดีย์สถูปเสร็จลงเรียบร้อยแล้วก็พากันบูชา ด้วยเครื่องสักการะอันยิ่งใหญ่มีดอกไม้ของหอมเดินประทักษิณพระเจดีย์3รอบกล่าวสรรเสริญคุณของพระรัตนตรัยนะกระทำการสักการะบูชายิ่งใหญ่ ก็ในครั้งนั้นมีหมองูอยู่คนหนึ่ง หมองูเนี่ยก็เที่ยวไปเล่นงูให้คนดูไปตามหมู่บ้านบ้างตำบลบ้างราชธานีทั้งหลายหลายแห่งทีเดียว แล้วก็ไปลุกถึงหมู่บ้านแห่งหนึ่ง หมองูนี้ก็ไปเล่นงูให้คนดู นะมีการเป่าคุยเป่าปีงูมันก็ทำตามหมองูนั่นแหละหมองูใช้ให้ทำอะไรงูก็ทำตาม เพราะฉะนั้นชาวบ้านในหมู่บ้านนั้นเมื่อได้เห็น หมองูเล่นงูให้ดูอย่างนี้แล้วก็เกิดความพอใจ ชาวบ้านก็เลยมอบรางวัลให้เป็นจำนวนมาก มีของกินของเคี้ยวเป็นต้น ฉะนั้นหมองูก็เลยอาศัยหมู่บ้านนั่นแหละ เป็นที่หลับนอนแล้วก็เป็นที่ทำมาหากิน ก็ในหมู่บ้านนั้นน่ะ คนเป็นจำนวนมาก ส่วนมากเนี่ยเขาจะเป็นคนที่นับถือพระพุทธศาสนาเขาอยู่ นะถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นที่พึ่งจนตลอดชีวิตในเวลากลางคืนเนี่ยก่อนที่เขาจะเข้านอนเนี่ย เขาก็มีการกราบพระไหว้พระเหมือนดังเช่นญาติโยมทั้งหลายมากระทำกันนี่แหละ อรหังสัมมาสัมพุทโธเป็นต้นแล้วก็มีการกล่าวสรรเสริญคุณของพระรัตนตรัย นะชนในหมู่บ้านนี้ก็เช่นเดียวกันเขาก็ยังมีการกล่าวสรรเสริญคุณของพระรัตนตรัยมีการกล่าวคำเป็นต้นว่านะโมพุทธายะนะโมพุทธายะ ก่อนที่จะนอนนะกลางคืน นะ ทีนี้เขาก็จะกล่าวอย่างนี้ทุกวันเลยนะตอนกลางคืนเนี่ยก่อนที่จะนอน ฝ่ายหมองูนี้เป็นมิจฉาทิฏฐิ ไม่รู้จักบาปบุญคุณโทษเลย ไม่รู้ไม่เชื่อว่านรกมีจริงสวรรค์มีจริงกรรมดีกรรมชั่วที่สัตว์ทั้งหลายกระทำลงไปแล้วไม่มีผลอะไร ตายแล้วก็สูญเปล่าไม่ต้องเกิดอีก เพราะฉะนั้นหมองูจึงไม่มีความศรัทธาเลื่อมใสในพระพุทธศาสนาเลย ไม่รู้คุณของพระรัตนตรัยเลย คือไม่รู้ว่าพระพุทธเจ้ามีคุณอย่างไรพระธรรมมีคุณอย่างไรพระสงฆ์มีคุณอย่างไรดีอย่างไรประเสริฐอย่างไรเป็นที่พึ่งต่อชีวิตได้อย่างไร เป็นต้นหมองูไม่รู้เลยเพราะเป็นมิจฉาทิฏฐิ เพราะฉะนั้นนี่หมองูเมื่อได้ฟังคำของชาวบ้านกล่าวคำว่านะโมพุทธายะนะโมพุทธายะดังนี้แล้วเนี่ย แกก็เอามาล้อเล่น มาล้อเลียนสินะกล่าวคำด่าปริพาทต่างๆว่านะโมพุทธายะนะโมพุทธายะ คือหมายความว่าหมองูกล่าวคำว่านะโมพุทธายะออกมาเนี่ย ด้วยจิตที่เป็นบาป จิตที่เป็นอกุศลคือโทสะเกิดความไม่พอใจ ไม่เหมือนกับชนชาวบ้านที่เขากล่าวคำว่านะโมพุทธายะออกมาเนี่ยกล่าวด้วย จิตศรัทธาเลื่อมใสในคุณของพระรัตนตรัยเพราะฉะนั้นมันจึงมีความแตกต่างกัน เพราะฉะนั้นหมองูก็กล่าวคำนี้บ่อยๆจนเคยชินนะโมพุทธายะนะโมพุทธายะ ก็กล่าวอย่างนี้อยู่ต่อมาวันหนึ่ง หมองูนี่ก็ เดินทาง ไปตามสถานที่นั้นไปถึงพระเจดีย์เพื่อต้องการจะแสวงหางูมาสักตัวหนึ่งเพื่อที่จะเอามาเล่นกีฬาให้คนดู ก็เป็นในขณะเดียวกันนาคราชก็ไปอยู่ที่ใกล้ๆเจดีย์ และนาคราชนี้เนี่ย เป็นนาคราชที่มีความเลื่อมใสในพระพุทธศาสนามาก เพราะฉะนั้นเมื่อนาคราชได้เห็นพระเจดีย์แล้วก็นอบน้อมนมัสการพระเจดีย์ด้วยความเคารพแล้วก็เลื้อยเข้าไปอาศัยอยู่ในจอมปลวก หมองูก็เดินมาเห็นนาคราชเลื้อยเข้าไปสู่จอมปลวก นะก็เลยรีบวิ่งมา วิ่งมาแล้วก็มาหยุดอยู่ใกล้ๆจอมปลวกนั่นแหละ แล้วก็มาร่ายมนต์เวทมนต์คาถาเพื่อที่จะจับนาคราช นาคราชเมื่อได้ยินมนต์ของหมองูแล้วก็เกิดความโกรธ เนี่ยคิดจะฆ่าหมองูแล้วก็เลื้อยออกมาจากจอมปลวก หมองูก็วิ่งอุตลุดเลยยังไม่คิดชีวิตเพราะกลัวตาย นะวิ่งไปก็ไปพลาด นะเหยียบแผ่นหินแห่งหนึ่ง แล้วก็ลื่นล้มไปอยู่ แต่ด้วยอำนาจของการที่หมองูสั่งสมคำเยาะเย้ยจนเคยปาก ก็เลยกล่าวคำว่านะโมพุทธายะแล้วก็หัวขมำเลยพี่ ลื่นล้มเลย เพราะฉะนั้นเนี่ย ท่านบอกว่า คำของหมองูที่กล่าวออกมานั้นน่ะ เป็นเหมือนกับน้ำอมฤตคือน้ำทิพย์ ตกลงที่ช่องหูของนาคราช นะเพราะฉะนั้นเมื่อนาคราชได้ยินคำนี้แล้วเนี่ย ก็เกิดความ มีจิตศรัทธาเลื่อมใส นะแทนที่จะฆ่าหมองูกำลังไล่ติดตามมาติดๆแล้ว พอได้ยินคำว่านะโมพุทธายะแค่นั้นเอง นาคราชก็ดับความโกรธในหมองูในทันทีทันใดเพราะอะไรเพราะมีความเคารพในพระรัตนตรัย ทั้งๆที่หมองูเนี่ยกล่าวคำว่านะโมพุทธายะ ไม่ได้กล่าวด้วยจิตที่ศรัทธาเลยแต่กล่าวด้วยจิตที่เป็นบาปอยู่แต่นาคราชมีความเคารพต่อพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์มาก จึงไม่ฆ่าหมองูเพราะฉะนั้นนาคราชจึงกล่าวกับหมองูว่า เพื่อนเอ๋ย ท่านอย่าได้กลัวเราไปเลย ข้าพเจ้าถูกบ่วง คืออานุภาพแห่งมนต์ได้แก่พระรัตนตรัยผูกมัดเอาไว้แล้ว เพราะฉะนั้นข้าพเจ้า จะไม่สมควรที่จะขบกัดท่าน ข้าพเจ้าเลื่อมใสท่านในวันนี้ ข้าพเจ้าจะมอบเครื่องบรรณาการให้แก่ท่านขอท่านจงรับเอาด้วยเถิด ว่าดังนี้แล้วนาคราชก็ได้มอบดอกไม้ทองคำ3 ดอกให้แก่หมองู เพราะฉะนั้นญาติโยมสาธุชนคนดีทั้งหลาย ขึ้นชื่อว่าพระรัตนตรัย ย่อมยังจิตใจของงูทั้งหลายซึ่งมีพิษแรงกล้าให้เกิดความรักได้ ฉะนั้นจึงมีคำบัณฑิตที่ท่านได้กล่าวเอาไว้ในที่นี้ว่า คำว่าพุทโธเป็นคำประเสริฐที่สุด บทว่าพุทโธเป็นบทอันสูงสุด สิ่งที่แล่นกระทบหูอย่างอื่นเสมอด้วยพุทโธนั้นไม่มีในโลก คำว่าธัมโมเป็นคำประเสริฐที่สุด บทว่าธัมโมเป็นบทอันสูงสุด สิ่งที่แล่นกระทบหูอย่างอื่นเสมอด้วยธัมโมนั้นไม่มีในโลก คำว่าสังโฆเป็นคำประเสริฐที่สุด บทว่าสังโฆเป็นบทอันสูงสุด สิ่งที่แล่นกระทบหูอย่างอื่นเสมอด้วยสังโฆนั้นไม่มีในโลก คำใดเป็นไปในปาก เสมอปากของเขาผู้นั้นจึงจะได้ชื่อว่าเป็นปากคำนั้นคือพุทธพจน์หาได้ยากให้สมบัติทั้งปวง ถ้าคำใดเป็นไปในใจ ใจของเขาผู้นั้นจึงจะได้ชื่อว่าเป็นใจ คำนั้นคือพุทธพจน์หาได้ยากให้สมบัติทั้งปวงคำนั้นแหละเป็นคำเอกคำนั้นแหละเป็นไปในร่างกายคำนั้นแหละเป็นแก้วมณีสารพัดนึกคำนั้นแหละเป็นโคนมสุรภีคำนั้นแหละเป็นเหมือนต้นไม้สวรรค์คนนี้ฟังคำใด หูของเขาจึงจะชื่อว่าเป็นหูแท้จริงคำนั้นคือพุทธพจน์หาได้ยากให้สมบัติทั้งปวง งูมีพิษถึงขนาดนี้มีพิษร้ายแรงอยู่ทุกเมื่อเมื่อได้ฟังคำว่าพุทโธ ย่อมมีจิตใจชื่นชมยินดีเป็นอันมากได้ให้ชีวิตและทรัพย์อันประเสริฐแก่หมองูคือดอกไม้ทองคำ3 ดอกซึ่งมีค่ามากมาย เพราะฉะนั้นท่านสาธุชนคนดีทั้งหลาย ขอให้ท่านทั้งหลายจงเห็นอานุภาพอันยิ่งใหญ่แห่งคำว่าพุทโธด้วยประการฉะนี้เลย ในครั้งนั้น นาคราชหลังจากที่ให้ดอกไม้ ทองคำ3 ดอกแก่หมองูแล้ว นาคราชนี้จึงได้กล่าวแก่หมองูว่า เพื่อนเอ๋ยในบรรดาจำนวนดอกไม้3 ดอกนี้ ท่านจงบูชาพระเจดีย์ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงพระนามว่ากัสสปะ ดอกหนึ่งเพื่อบุญของท่าน อีกดอกหนึ่งเพื่อบุญของข้าพเจ้าและอีกดอกหนึ่งท่านจงเลี้ยงชีวิตอย่างเป็นสุขเลี้ยงดูบุตรภรรยาของท่านด้วยท่านจงอย่าได้ประมาทในบุญกุศลทั้งหลายมีการให้ทานการรักษาศีลการไหว้พระสวดมนต์และการฟังธรรมเป็นต้นท่านจงดำรงชีวิตอยู่อย่างสุขสบายท่านจงอย่าขนขวายในกรรมอันเลวทราม ท่านจงละความเห็นผิดเสียเถิด หลังจากที่นาคราชให้โอวาทแก่หมองูจบลงแล้วก็ลาจากไป แม้หมองูไม่ได้ฟังคำของนาคราชให้โอวาทดังนี้แล้วก็มีจิตศรัทธาเลื่อมใสยินดีที่จะน้อมนำเอาไปประพฤติปฏิบัติตาม คำของนาคราชเพราะฉะนั้นหมองูจึงได้นำดอกไม้ทองคำ2 ดอกไปบูชาพระเจดีย์ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แล้วก็เหลืออีกดอกหนึ่งก็นำไปขายได้เงินมาทรัพย์ได้เงินมา 1,000 แล้วก็เลี้ยงชีวิตของตนเองอยู่อย่างมีความสุขเลี้ยงบุตรภรรยาของตนด้วย หมองูนี้ก็เลิกอาชีพเป็นหมองู นะก็คือ สั่งสมบุญกุศลอย่างเดียวจนตลอดชีวิตนะคือใช้เวลาของชีวิตที่เหลืออยู่อันน้อยนิดแกก็มีการให้ทานบ้างรักษาศีลห้าบ้างรักษาศีลแปดบ้างรักษาอุโบสถศีลบ้างฟังธรรมบ้างสวดมนต์ไหว้พระบ้างบูชาพระเจดีย์เป็นต้นบ้างทำอย่างนี้จนตลอดชีวิตของหมองูหลังจากที่หมองูตายแล้วโยมก็ไปบังเกิดในสวรรค์ เพราะฉะนั้นญาติโยมสาธุชนคนดีทั้งหลาย สัตว์ที่ไม่รู้พุทธานุภาพอะไรเลย ยังได้ทรัพย์อันวิเศษและรอดพ้นจากความตายถึงป่านนี้ เพราะฉะนั้นฝูงชนทั้งหลายซึ่งเป็นผู้ที่รู้คุณของพระรัตนตรัยมีจิตศรัทธาเลื่อมใสในคุณของพระรัตนตรัยแล้ว ทำไม หนอจึงไม่ละกิจการงานอย่างอื่นมาพร่ำถึงพระนามของพระพุทธองค์พระองค์นั้นซึ่งเป็นพระนามของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้ประเสริฐ ทำไมไม่กล่าวสรรเสริญคุณของพระองค์ทุกวันค่ำเช้าเล่าเรื่องหมองูผู้เป็นมิจฉาทิฏฐิ รอดพ้นจากความตาย และได้ทรัพย์อันวิเศษ ก็จบลงโดยสังเขปแต่เพียงเท่านี้ เพราะฉะนั้นญาติโยมสาธุชนคนดีทั้งหลาย เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่ชี้ให้เราท่านทั้งหลายได้เห็นว่า อานุภาพของพระรัตนตรัยนั้นมีอยู่ ทั้งๆที่ว่าหมองูนั้นไม่ได้มีความเลื่อมใสในพระศาสนาเลย ไม่รู้คุณของพระพุทธพระธรรมและพระสงฆ์เลยแต่กล่าวคำว่านะโมพุทธายะออกมาด้วยจิตที่เป็นโทสะ ก็ยังรอดพ้นจากความตายยังได้ทรัพย์อันประเสริฐถึงป่านนี้และได้ฟังธรรมจากนาคราช ทำให้หมองูเกิดความศรัทธาเลื่อมใส เพราะอาศัยการฟังธรรมอย่างหนึ่งเพราะอาศัยอานุภาพแห่งคำว่าพุทธนะโมพุทธายะอย่างหนึ่งจึงทำให้หมองูจากที่เป็นมิจฉาทิฏฐิไม่เชื่อบาปบุญคุณโทษไม่เชื่อนรกสวรรค์มีจริงพอได้รู้ได้เห็นอานุภาพของนะโมพุทธายะแล้วและได้ฟังธรรมจากนาคราชแล้วก็ทำให้ศรัทธาปัญญาเกิดขึ้นมาเพราะฉะนั้นเมื่อหมองูมีศรัทธามีความเชื่อในเรื่องกรรมผลของกรรมเชื่อว่านรกสวรรค์มีจริงเป็นต้นและมีปัญญาเข้าใจกลไกของชีวิตว่าชีวิตไม่ได้จบเพียงแค่ความตายแต่ชีวิตยังจะต้องดำเนินต่อไปเพราะอำนาจของกิเลสกรรมและวิบากเพราะฉะนั้นหมองูจึงใช้เวลาของชีวิตที่เหลืออยู่ทำบุญทำกุศลให้กับชีวิตของตนเองประโยชน์มีการให้ทานรักษาศีลเป็นต้นจนตลอดชีวิตเพราะฉะนั้นเมื่อหมองูตายแล้วก็ไปบังเกิดในสวรรค์นี่เพียงแค่อานุภาพเล็กๆน้อยก็อยู่ นะเพราะฉะนั้นจึงไม่ต้องพูดถึงเราทั้งหลายเราทั้งหลายมีการมาทำบุญทำกุศลอยู่เนืองๆอยู่บ่อยๆวันพระญาติโยมทั้งหลายก็มาอยู่ที่วัดมานอนมารักษาศีลอุโบสถมาฟังเทศน์ฟังธรรมไหว้พระสวดมนต์เช้าเย็นเนี่ยเราจะได้อานิสงส์มากมายถึงเพียงใดประโยชน์เพราะฉะนั้นอานิสงส์ที่ทำบุญในพระศาสนานี่มีผลนับประมาณไม่ได้เพราะฉะนั้นก็อยากให้ญาติโยมสาธุชนคนดีทั้งหลายปลื้มอกปลื้มใจในชีวิตของตนเองที่เราท่านทั้งหลายได้เกิดมาเป็นมนุษย์ได้เกิดมาพบพระพุทธศาสนาซึ่งเป็นศาสนาที่ล้ำค่าเป็นศาสนานำสัตว์ออกจากทุกข์ได้และขอให้ญาติโยมทั้งหลายมั่นใจในเรื่องของการทำความดีความดีที่เราท่านทั้งหลายกระทำแล้วในวันนี้หรือวันไหนๆก็ตามจะติดตามตัวตนของเราไปได้แน่นอน บุญกุศลทุกอย่างที่เราทำลงไปแล้วให้ผลเป็นความสุขกายสบายใจทั้งในภพนี้และในภพต่อไปเมื่อบุญบารมีของเราเต็มเปี่ยมแล้วบุญกุศลนั่นแหละก็จะช่วยให้เราเข้าถึงซึ่งมรรคผลนิพพานพ้นจากการตายการเกิดได้ในที่สุดเพราะฉะนั้นวันนี้ก็คงจะพอสมควรแก่เวลาอาตมาก็ขอยุติการแสดงธรรมเอาไว้แต่เพียงเท่านี้ ท้ายในที่สุดนี้อาตมาก็ขอให้ญาติโยมสาธุชนคนดีทุกคนทุกท่าน จงเป็นผู้มีแต่ความสุขความเจริญอยู่ภายใต้ร่มเงาของพระพุทธศาสนามีแต่ความสุขความเจริญอยู่ในการดำเนินชีวิตจนกว่าจะเข้าถึงซึ่งความพ้นทุกข์กล่าวคือมรรคผลนิพพานในอนาคตกาลอันใกล้นี้ด้วยกันทุกคนทุกท่านเทอญ